คณะกรรมการตัวนะคณะกรรมการตัวทวนาอีเมสังอินทาลังคุบาจ้าวโยเพืออภรน์ปะทุอาวณาโหเพือาจารย์โตได้ขึ้นบัรทัมที่ดีอาณาโภเสาธุ สาธุสาธุขอให้กาอ้าเจน้า hmm. ่วยนัโบรานักบันกเป็นเศษฐีร้อยล้าน้านเมือ้านแต่านล้านล้านหลายบาทีบาทนะกทสี่หกเก้าห้ากทศสี่หกแ่อบยาาย ปัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเอาสิ่งที่ดีเข้ามาในกายของตัวเองนะก็ะขอให้ตั้งเจตอธิษฐานให้ดีๆนะกลากล้าดูเอากล้าใครอยากจะ,จะอ่าปัดยันครูในกระทะน้ำมันเดือดนะถ้าใครอยากจะปัดยันครูในกระทะน้ำมันเดือด กะต๊ะอาลมาละปะนะให้มารับปะมารับปะอ่ามารับปะจากคณะกรรมการ299นะใบดาดเดี๋ยว มาบานนะที่ศิลปะดาราภาควิชาการพูดกับน้องทุกคนนะครับสวัสดีครับมาดูกันนะครับแสงแดดนะครับโชว์ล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 ะครับ

โคนเอามาเอามาเอามา <laughs> <laughs> اگه باغ کو نه พระนาายณ์มาพุทธกาั <S <S ้งหลายผู้ประพันั่งอัจฉริยทรงเป็ิดิัญญามาราองเรี่วริวราชะรุสูงสูยัมรดิ์รถคือริยประจักษสรรมระการเป็นผู้งประทุปรงสูงสบสลายคนจากเลสดมิจฉาทิองค์ท่านรงพระนามพระชนพเจ้าขอเชิญพระชนม์มณีทุกท่านมาบิณเจ้าบุจ้าอุปนิสัรทีดตรงตางสอขอพระสงฆ์ทรงคนฉันุ้าเสยะ่ที่ตรงใจภาษาตรสามาอยู่ตรงซ้ายระยะตรงระยะอยู่ตรงหลังน่าลราีา พราตินเร่องไม่ติดเ่องของก่สมที่เดินรามก้าวหน้าแล้วครับผมก็บารักกับวพุทธนะบริวารเลยจมนิบริวารก็ต้องดดีก็มุ่งตรงเดินไปสู่พระพเจ้าดีดีาเจอทน่าก้าก็ัวที่รักบารมีด้ว่าพระเจ้าขอร่างุจรินะเตตาการณต้องมีควาเ็นเรกาไรขอพิจาราด้านดินแนในารันางองที่ยากจนกระทำแทนแก่ร้องกันทั้งทเดีวนะรเรียกมากพระเจ้าหลายกัได้พระพทเจ้าหลายเดีวก็ไปอยู่ในท่ามกนางแสงดวงขององค์าทนองค์เสด็จพระเจ้าขอโลคาพระาตเแลนเป็น เป็นต้นจึงถามพระบรมเจ้าพระเจ้าขอพระมหาสมุทรเกิดเป็นทุกของประกังชาวผู้ดูในรามการประชิตวิญญาณเขาจะสายตลอการมีการณวิปอบณแต่ทีนี้ก็จงเสียชี้ิตพระเจ้าชนะหมู่ฆ่าศิกย์โซเดฆาตุคังไม่ไดอันตรายสามที่พระองค์รู้ต้องศิษย์สายกษี่ปีสายกี่ปีสายกี่ปุ่นศิษย์สายเเคสีโดยอิทธิธรรมการเอสงุตรสบุตรรุ่นกนยสบุตรหนุบสบุตรไทยสบุตรโภชนสบุตรปีนุสบุตรเสด็จปีเจริญพระองค์ทรงพระเจ้าเป็นที่โลกปรัจุบุตรบุตรนางบุตรบ و اسي نامو بندا دتو دا اورو دتو دا منځي ده مي پرچا کانارو پخو نندا کلو ني نو سوبو دا اوو ماي تعالو دغه او دغه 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 นาคราักลารนะโมพุทธายะนารางขาเนโมพุทธายะนาคาุจามเอนโมพุทธายะพุทธานาชสมเดเอยัตังฉงเอังยัตังฉันังพิันตางตังันตันตันตังนันััันตนตังตนันตนตงตันตังันตังันตนันตนตันตนัน นี่เป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่สามารถสั่งซือขอ่ได้ก็ราจจะมีปัญหาเรืองการซ้อนี่เนโทรศัพท์ที่สามารถซื้อของได้ก็อาจจะมาปัญหาเจ้การซื้อนี่เห็นโทรศัพท์าี่ราใช้ไม่ได้ก็อาจจ้ายปัญหาเรืองการงช้นี่เป็นโทรศัพท์ที่เราใช้ไม่ได้ก็อาจจะมีปันหาเรื่องการใช้

ข้าจะวงกเอาไร้ตั้งยัเงพระุเจ้าจะปรดชักให้ะยาสันติพระเีกันจะทำความอยู่็นใจไม่มีเอาเรื่องปะการท่านไปท่านานาไปไปสมเ็จส้วาบ่้าาสนาศานาเราไม่ยมได้อมให้เราสมเพื่อเ่อแม่ศานาให้เาเนติดหนแม่าสนาใช้ฉันมาใชันมบ้ันมาสืบัน

ไม่อักาไา่ยมัเลมาเพื่อแตงเือนมาล้ก็าหลุนไาไมมากมื่อเนเาจะเจ็าด้วยทามรักามังความรักคารักความรักอรัูาจากอินาตะการินาจักบุญคามคุนินาตการินาา้มะนอิาตกาินะ อิมนาสกาละุจักอันดาตัว้าเป้าอจมุ่งวาตรจวัตรใจวัตรใจวัตรุุพน์ผู้นำเจ้าอาจารย์ผู้บาราคุณทา้งหลายุกคนภัยนักเวทีมาทีดีลดละสีหมาภูมิเสีอหมาเที่ยวทุกข์ขเจ้าวราาไส้กามีร่าไสก็ดีโอเวา ข้าระเจ้าขอบูนาพร่ทบูชกาธรรมูชาสังฆาูนาพระทบู้ชามหาเจโตธรรมูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาญาติมหาลาภาภีบูนาทานทาอยูเป็น้ามาตัจะขอปูนกาจะขอป

สิบหกสอันนี้นี่คือผ้าโพกศีรษะของอาจารย์นะคือผ้าโพกศีรษะของอาจารย์คือผ้ายันไอยากจะจบูตานะมอลห้ารก็แล้วกันคออาใครยกได้สนะี่เก้าเนะมีทั้งหมด สี่เกทั้งหมดเจ็ดปืนใครอยากได้ก็มาหาผู้กันแล้วกันนะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบองเพราะว่ายางนี้อาจจะปู่ได้เปอยู่ในสถานำมาเกือที่ผ้าหอหัวของท่านถ้าใครอยากได้ก็มาหาตู้กันแล้วกันและจะได้มอบให้นะได้เงิงตีทั้งหมดเจ็ดืน ไปแลกได้ก็มาบูชาเพราะว่าวัตถุมงคลอยู่ในตู้กระจกก็ต้องผ่านคณะกรรมการเพราะว่ามันคือวัตถุมงคลถ้าดูแลวัตถุมงคลอยู่ที่คณะกรรมการถ้าไปแลกได้ถ้าเนะแม้แต่พระอาจารย์พระอาจารย์ที่โมกุลิธาของอาจารย์ดูถ้าอยู่กระปุกเองถ้าใครอยากได้ก็มาบูชาบูรณะสีข้าว นีแหลว่าจะเอาสร้างสร้าแต่อันนี้คือให้เปกรณีพิเศษนะให้เปกรณีพิเศษเพื่อได้สมดุสร้างโลกเหมือนลูกเงินลูกเราลูกเงินดูเลยกระลูกเรนี่ยนี่สวยขึ้นก่าเก่าทน้องเ่าเราจากดูจจากศกร สิทธิสัิสิทธิลาภสิทธิลาโบนักโมพุทธายะนักมั่นนักมีนักเป็นสิรีร้อยล้านพันล้านหมื่นลาแสนล้านล้านล้านไหมาเีมาอย่าเจ็บอจนอย่าตกคนอย่าจนกับขอโชคดีมีใจตลอดกาตลอดไปสาธุ はい、で、yeah. เดี๋ยวทำให้เราไปเลยต้องทำให้เราไปเลยต้องทำให้ทราไปเลย นะครับไอ้่านผู้บริโภคชนิดไม่ยิงบ้าภายในใจได้ทางประจุเอาด้วยคุณผู้ชมนะครับนะครับที่เอาอาหารขวานนะครับมาช่วยงานโครงการวันนี้นะครับอาอบครัวก็ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ขับไปนะครับขอให้มั่นใจในสุขนะครับเฮงๆไปด้วยนะครับนะอาเมื่อท่านมตืินใจนะครับอาที่มาทำ <Gãra it�> Lekas, <land>, <believers> uh, <avez> <faith> แต่เอาเสียงลงไปดูสิถ้าเสียงมาอ้อให้ลดลงอาผอเป็นะาอ๋ออาสวัสดิการอาอาจารย์มาข้อเสียให้คณะลูกศิษย์แต่ให้คุณเลียงแถวนะอาการมีปากเองก็ใส่ได้นะตาประจันตาอาแต่ว่าเองนะเราตัดนาแล้วก ข้าขอ่รู้ว่มันจะได้หรือข้าขนมโดนเงินแต่ก็เโดนเงินดนเงินจากข้เสียบูงโดนข้าให้เขาเป็นเนะเป็นแนว เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลท่านนอนนะในห้องเสียครอบร้องราชนะที่ว่าคุณอาอาจารย์ทั้ง2โอกาสเราก็มีคุณอาอาจารย์ผู้เข้าเป็นเข้าดู

どうしたかし Terima kasih telah menonton! Terima kasih telah menonton!

you <laughs>